จะสร้างนวัตกรรมหรือจะบริหารนวัตกรรมในองค์กรยังไงดีครับ ในสภาพเศรษฐกิจและการแข่งขันทางธุรกิจที่วิกฤตขนาดนี้นะครับ วันนี้ครับเทมจะเอาแนวคิดนะครับในการบริหารจัดการ innovation ภายในองค์กรมาเล่าสู่กันฟังครับ ไปฟังกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมเทมส์เจ้าของเพจ thinkต่าง และนี่คือ 2050 podcast ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ 2050 podcast นะครับ podcast ที่ช่วยคุณรื้อค้น และสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ให้พร้อมสำหรับการทำงานในโลกอนาคตครับ วันนี้อยู่กับเทมส์เหมือนเดิมครับ ผู้เขียนหนังสือเป็นคนเงียบๆก็ได้เปรียบได้ และเมื่อการทำงานหนักไม่ใช่คำตอบของความก้าวหน้าเนี่ยนะครับ วันนี้ครับสิ่งที่จะเอามาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะ เราจะพักกันเรื่องของหนังสือกันไปนิดนึงนะฮะ จะกลับมาสู่หมวดของ การทำงานแล้วก็เรื่องของนวัตกรรมแล้วนะครับต้องบอกว่าจริงๆเป็นคนที่ทำงานในด้านของการสร้างนวัตกรรมให้กับองค์กรมาสักพักหนึ่งแล้วใช่ไหมฮะ ก็เชื่อว่าหลายคนแล้วกันเนาะที่ทำงานใน corporate หรือแม้กระทั่งทำธุรกิจของตัวเองเนี่ย คือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนก็พยายามที่จะหาอะไรใหม่ๆนะครับให้กับองค์กรของตัวเองเสมอเลยเนาะ มีอย่างแนวทางที่เราอาจจะเห็นกันเป็นประจำเลยนะครับ ก็คือการทำ innovation program ในองค์กรเนาะเพื่อทำให้เกิดการสร้างนวัตกรรมจากภายในใช่ไหมฮะขึ้นมานะเพื่อหาไม่ว่าคุณจะทำของใหม่ ให้กับตลาดลูกค้าเดิมของคุณ หรือแม้กระทั่งบางคนอาจจะอยาก break through เลยอยากจะไปเขาเรียกว่า diversification คือออกจาก ขอบเขตธุรกิจเดิมๆเนาะจากการสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ในตลาดใหม่ๆไปเลยอะไรแบบนี้นะครับคือมันก็จะมีแนวทางในการที่เราจะเน้นในการสร้างนวัตกรรมในแต่ละองค์กรที่แตกต่างกันไปนะครับทีนี้ในช่วงปีนี้แล้วกันนะปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ยคือเทมว่าทุกคนน่าจะรับรู้ถึงสถานการณ์ทางเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ทางธุรกิจที่มันโอ้โหผมว่าทุก sector อะเจอกันอย่างหนักหนามากเลยนะครับซึ่ง ผมก็เชื่อว่าในแต่ละองค์กรแล้วกันนะคือจะมีบริบทไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็สถานการณ์การแข่งขันต่างๆไม่เท่ากันนะครับลักษณะ position นะตำแหน่งขององค์กรนะครับความเป็น market leader market follower อะไรต่างๆมันก็จะไม่เหมือนกันถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยกลยุทธ์ที่ทุกคนใช้ในการจัดการกับเรื่องของนวัตกรรมของตัวเองเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันไปด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้ครับสิ่งที่ท่านอยากจะเอามาชวนคิดแล้วกันเนาะชวนเล่าสู่กันฟังก็คือในสภาวะที่วิกฤตแบบนี้ครับเราจะบริหารจัดการนวัตกรรมได้ยังไงเพื่อให้องค์กรไปต่อรอดได้แล้วก็ยังเกิดการสร้างสิ่งใหม่ๆได้ด้วยนั่นเองซึ่งสิ่งที่เอามาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับเทมเอามาจากสิ่งที่คุณเซบาสเตียนเวตเตอร์เนาะซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งนะครับ Consultant Firm ชื่อว่า Innovate Strategy เนาะก็จริงๆเทมตามคุณเซบาสเตียนเวตเตอร์อยู่ใน LinkedIn นะครับแก จะชอบเอา framework แล้วก็แนวคิดในการที่จะบริหาร portfolio ของนวัตกรรมในองค์กรเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังซึ่งดีมากเลยนะครับ ใครที่เป็นสายสร้างนวัตกรรมหรือว่าสายบริหาร ขององค์กรเนี่ยผมว่าลองไปตามแกดูได้นะเซบาสเตียนเวตเตอร์นะครับ V E T T E V E T T E R เนาะเวตเตอร์นะครับก็ หรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ innovation นะครับแล้วก็ขีด strategy com ก็ได้เนาะอันนี้ก็เป็นชื่อเว็บไซต์ดีมากเลยนะครับ เพราะว่าทำ SEO ได้โอ้โห คนเข้าถึงได้ง่ายเลยนะฮะอ่ะกลับมาที่ประเด็นของคุณเซบาสเตียนเวตเตอร์นะครับ แกบอกงี้ครับว่าแกเชื่อว่าในยุคนี้มันเป็นยุคที่เอาจริงในช่วงปีนี้แล้วกันนะครับ คือเศรษฐกิจทั่วโลกมัน crisis มากเลยอะมันซบเซามาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการสร้าง corporateinnovation หรือนวัตกรรมองค์กรเนี่ยก็อยู่ในโหมดที่วิกฤตเหมือนกันเลยอะครับนะคือแน่นอนแหละในสถานการณ์เศรษฐกิจที่มันไม่ดีอะมันคงไม่มีใครที่อยากเอาเงินไปใช้เพื่อวันข้างหน้าใช้เพื่อสิ่งที่มันมีความเสี่ยงสูงในปริมาณที่เยอะแน่ๆ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองในหมวกฐานะที่เราเป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่าเป็น CEO บริษัทละกัน ทุกคนก็ต้องเน้น short term performance หรือว่าเน้นการเอาตัวรอดในเศรษฐกิจในปีเนี้ยนะเป็นปีๆไปให้ได้ก่อนถูกไหมครับ คือถ้าองค์กรไม่รอดเนี่ยมันก็สร้างอะไรใหม่ๆก็ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องที่มีความเข้าใจได้มากๆเลย จึงไม่แปลกที่หลายๆ องค์กร ผมว่าการเน้นเรื่องของการสร้างนวัตกรรมเนี่ยใหม่ๆ มากๆเนี่ยอาจจะถูก stop ไปก่อนในบางครั้งก็เป็นไปได้เหมือนกัน คราวนี้สิ่งที่คุณเซบาสเตียนบอกนะครับว่าแล้วถ้าเราอยู่ในโหมด crisis แบบเนี้ยนะครับสิ่งหนึ่งที่คือถ้าเราอยู่ในองค์กรอ่ะมันจะมีสัญญาณบางอย่างนะมีสัญญาณบางอย่างที่เราสามารถใช้ในการประเมินได้นะครับว่าสถานการณ์ของทีม innovation ของเราเนี่ยมันอยู่ในสถานการณ์ที่ ดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆครับว่า คุณถูกตัดเงินหรือเปล่าเอางี้ดีกว่าใช่ไหมหรือว่าแนวทางของCEO นะครับแนวทางของหัวหน้าเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงไปจากในช่วงสถานการณ์ที่ดีอย่างไรนะคือพอเราเห็นสิ่งนี้มันจะพอเห็นสัญญาณบางอย่างนะครับว่าเราต้องบริหารตัวเองอยู่ในหมวดไหนครับเพื่อให้ตัวเราสามารถที่จะยังคงสร้างประโยชน์ให้กับองค์กรต่อได้นึกออกไหมครับแล้วก็ไม่ต้องใช้ resource มากจนเกินจำเป็นนะครับซึ่งสิ่งนี้เป็นสัญญาณบางอย่างให้กับตัวเราที่ใช้วิเคราะห์ได้ง่ายๆ คราวนี้ครับแล้วถ้าลำดับความสำคัญมันเปลี่ยนเนาะในสถานการณ์ crisis เนี่ยมันมีแนวทางในการบริหารจัดการทีม innovation หรือว่าแม้กระทั่งการจัดการ resource นะครับทรัพยากรในการใช้สร้างนวัตกรรมเนี่ยได้ในรูปแบบไหนบ้างนะคุณเซบาสเตียนบอกว่ามีอยู่ 3 แนวทางแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆคุยกันไปทีละทางแล้วกันเนาะก็จริงๆไม่ได้บอกว่าต้องทำตามแบบนี้แต่ว่าเป็น guideline นะครับให้คุณใช้ในการ คิดหรือว่าเป็นโมเดลทางความคิดเพื่อลองไปปรับนะไปลองเทียบกับสถานการณ์จริงที่เราเจอกันอยู่ดูนะครับแบบแรกนะครับนี่คือแนวทางที่เรียกว่า go back to the core ครับหรือว่าคุณต้องกลับไปที่ core business เป็นหลักโอเคคือมันอาจจะต้องยอมตัดนวัตกรรมจริงๆก็ได้นะในช่วงนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องที่ผิดเลยนะครับทุกคนเพราะว่า สถานะไอ้กลยุทธ์ยอมตัดนวัตกรรมกลับไปโฟกัสที่ core เป็นหลักในช่วงนี้เนี่ยมันน่าจะเหมาะสมที่สุดเมื่อองค์กรคุณต้องอยู่ในโหมดที่เรียกว่า survival mode อะคือถ้าคุณไม่รอดคือคุณเจ๊งอะนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสถานการณ์ที่บางทีเนี่ยถ้าเราเอา resource ของเราเนี่ยกลับไปที่ core ของเราทั้งหมดเนี่ยมันจะทำให้เรายังคงอยู่รอดได้ในช่วงเวลาหนึ่งๆเหมือนเป็นการเพิ่มซื้อเวลานะครับแล้วก็ช่วยสร้างความแข็งแกร่งสร้างรากฐานให้กลับมายืนในโหมดที่จำเป็นได้ก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นความจำเป็นก็ได้นะครับในบางช่วงเวลาเนาะซึ่งอย่างที่บอกถ้าเราอยู่ใน survival mode เนี่ยการ คัด resource ด้านนวัตกรรมแล้วก็ดึง resource กลุ่มนี้กลับไปใช้ในการทำ core business เนี่ยเพื่อเพิ่ม revenue เพิ่มรายได้เนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่จำเป็นก่อนก็ได้นะครับคราวนี้มีความเสี่ยงคืออะไร นะครับก็ความเสี่ยงก็คือคุณเอาตัวรอดอะคุณไม่ได้ไปข้างหน้าเข้าใจไหมแต่เข้าใจแหละว่ามันคือการทำให้ตัวเองจากติดลบอะนะกลับมาเป็นศูนย์หรือว่ากลับมาเป็นบวกให้ได้นิดนึงอะเพื่อให้เรายังคงอยู่รอดได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการขับเคลื่อน ไปสู่การแข่งขันที่มันดีขึ้นหรือว่าสร้างความได้เปรียบเนี่ยอาจจะยากสักหน่อยนะครับใน กลยุทธ์ข้อนี้นี่คือแบบที่1นะครับเอา resource เอานวัตกรรมเนี่ยออกแล้วก็เอา resource กลับไปสนับสนุน core business นะครับ แบบที่2นะครับก็เรียกว่า expand the core ก็คือขยายขอบเขตนะขยายธุรกิจหลักออกไปนะครับแทนที่เราจะเอา resource เนี่ยกลับไปที่ core ทั้งหมดใช่ไหมครับเราเนี่ยขยายสิถูกไหมเราสามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ได้เราสามารถหาตลาดใหม่ได้เพื่อที่จะให้มันตอบสนองกับ ความต้องการตลาดใหม่ๆได้นะครับคือถ้าเราเอากลยุทธ์ทาง marketing มาใช้แล้วกันนะทุกคนคงเคยได้ยินนะเนาะ Ansoff Matrix อะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็น Matrix ที่2x2 นะที่คุณใช้แนวทางในการพิจารณาคือด้านหนึ่งเป็นเรื่องของ Product นะครับว่าคุณจะทำ Product ใหม่หรือว่าเป็น Product เดิมอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ Market เนาะ Market ใหม่หรือ Market เดิมใช่ไหมครับถ้าคุณจะขยาย core ของคุณออกไปเนี่ยสิ่งที่คุณสามารถทำได้นะครับถ้าเอา Matrix ตัวนี้มาดูเราก็จะมี2อันเนาะก็คือการทำ new product เข้าไปใน old market ก็คือทำผลิตภัณฑ์ใหม่เพื่อขายลูกค้าเดิมใช่ไหมคุณสามารถที่จะเพิ่ม value สร้างคุณค่าให้กับลูกค้าให้มันครบทั้งตัว เขาเรียก customer journey ของลูกค้าได้ไหมนะครับครบตามความต้องการของลูกค้าได้มากขึ้นหรือเปล่านี่คือแบบที่1ใช่ไหมฮะแบบที่2นะครับคุณอาจจะเอา product เดิมของคุณเนี่ยผลิตภัณฑ์เดิมที่คุณมีอยู่แล้วเนี่ยไปขายใน new market นะครับในตลาดใหม่ๆนะครับเช่นคุณอาจจะไปหาตลาดในต่างประเทศเพิ่มเติมที่มีความต้องการคล้ายคลึงกันนะครับหรือแม้กระทั่งบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นการหา use case เนาะหรือว่ารูปแบบการใช้งานใหม่ๆของผลิตภัณฑ์ของคุณนะครับโดยอาจจะบิดนู่นนี่นั่นก็ได้อะไรเล็กๆน้อยๆนะเพื่อให้มันอย่างน้อยมันสามารถเอามาลองใช้ในรูปแบบอื่นๆได้เพื่อเป็นการเพิ่มขอบเขตของการใช้งานผลิตภัณฑ์เป็นต้นนะครับนี่คือเรื่องของกลยุทธ์2ข้อที่สามารถทำได้ในหมวดของ expand the core หรือว่าการขยาย core business ออกไปนะครับซึ่งสิ่งนี้จะยังพอ เหมาะสมแล้วกันนะครับในสถานการณ์ที่ คือ การแข่งขันมันเปลี่ยนแหละถูกไหมมันมีความแข่งขันที่ น่ากลัวสถานการณ์ไม่แน่นอนจริงนะครับแต่ว่าในภาพรวมแล้วเนี่ยเมื่อเรามาดูเงินสดดู กำไรอะไรย้อนหลังพวกนี้นะฮะคือธุรกิจก็ยังคงแข็งแรงอยู่นะยังสามารถพอจะพิจารณาได้ว่า ไม่ล้มง่ายๆในระยะเวลาหนึ่งๆนะครับกลยุทธ์การขยาย expand the core เนี่ยก็ยังเหมาะสมนะครับในสถานการณ์แบบนี้ที่เรายังคงแข็งแรงอยู่นะซึ่งการที่เราขยาย the core expand the core ได้เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถที่จะป้องกันนะครับ market position หรือว่าตำแหน่งทางการตลาดของเราได้นะครับ market share ต่างๆเนี่ยนะแล้วก็มันช่วยทำให้เราสามารถสร้างการเติบโตได้เนาะในระยะสั้นได้เป็น short term growth นะครับคือถ้าคุณสร้างของนวัตกรรมพวกนี้ที่มันต่อยอดจากของเดิมเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราก็ต้องยอมรับกันนิดนึงอะว่ามันคงไม่ได้อยู่ดีมาสร้างการเติบโตเป็น10เท่า100เท่าอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่ามันก็ยังอยู่ในขอบเขตเดิมอยู่แต่โอเคมันยังสามารถทำให้เราเติบโตในระยะสั้น3ปีอะไรแบบนี้ยังเป็นไปได้อยู่นะครับคราวนี้ความเสี่ยงคืออะไรนะครับความเสี่ยงก็คือคุณก็ปรับให้ดีขึ้นเนาะเป็น improvement ใช่ไหมครับแต่ว่าคุณไม่ได้ transform คุณไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่จนก่อให้เกิดการเติบโตระยะยาวได้อีก5ปี10ปีได้ขนาดนั้นนะครับนี่คือแนวทางที่2หรือว่า expand the core นะครับถัดมาครับแนวทางสุดท้ายครับเขาเรียกว่า reinvent the core นะครับหรือว่าก็คือการ สร้าง core ของตัวเองขึ้นมาใหม่นะคือแทนที่เราจะมองว่าวิกฤตเนี่ยเป็น สิ่งที่เราต้อง ป้องกัน เป็นสิ่งที่เราต้องเอาทุกอย่างลดตัดทุกอย่างที่เป็นสร้างนวัตกรรมทิ้งนะครับ บางองค์กรอาจจะเลือกมองเรื่องของ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเป็นจุดเปลี่ยนก็ได้นะแทนที่เราจะมองว่าเราสู้ไม่ได้ เราอาจจะมองว่าทำยังไงให้เราสามารถใช้ จุด crisis เนี้ยเป็นจุดเปลี่ยนให้กับองค์กรได้ผ่านการกระตุ้นการคิดนวัตกรรมในเชิงสร้างสรรค์ใหม่ๆนะครับ เช่น การเปลี่ยนรูปแบบของ business model ที่ตัวเองมีนะครับ แล้วก็ ลองที่จะ กล้าเสี่ยงขึ้นนิดหนึ่งนะครับ เพื่อที่ถ้าสมมุติว่ามันสำเร็จเนี่ย คุณอาจจะกลายเป็น market leader หรือว่าคุณอาจจะมีความได้เปรียบในการตลาดในอีกสัก 3 ปี 5 ปีก็เป็นไปได้ นะครับ ซึ่ง แนวคิดนี้นะครับอาจจะเหมาะที่สุดนะครับในสถานการณ์ที่เราเริ่มจะเห็นแล้วว่าตัว โมเดลธุรกิจในปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะมีความเสี่ยงที่จะไม่ success และมีความล้มเหลวให้เห็นอย่างชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ในขณะที่คู่แข่งของเราเนี่ยก็ยัง play safe อยู่ไม่ได้มีอะไรที่มันโดดเด่น กล้าเสี่ยงอะไรขนาดนั้นเหมือนกันนะครับเราสามารถอาศัยสถานการณ์ที่ไม่มีใครเสี่ยงอะไรเลยเนี่ยนะครับมาลองดูได้ว่าเฮ้ยถ้าฉันลองเสี่ยงบางอย่างที่ ยอมเสี่ยงเยอะหน่อยอย่างเงี้ย high risk high return อ่ะคุณอาจจะสามารถเปลี่ยนจุดเนี้ยมากลายเป็นจุดที่คุณสร้างรูปแบบทางธุรกิจใหม่ๆให้กับตัวเอง แล้วก็สร้างความได้เปรียบให้คุณกลายมาเป็นผู้นำตลาดก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่แน่นอนนะครับมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วเวลาคุณ high risk high return ใช่ไหมก็คุณความเสี่ยงสูงอ่ะแต่ว่าถ้ามันล้มเหลวเนี่ยเราก็ต้อง limit ความเสี่ยงออกไปให้ดีแล้วกันว่าเราจะ limit ความเสี่ยงในระดับขนาดไหนอะไรเงี้ยนะครับเพื่อที่จะ ก่อนที่จะทำให้เกิดผลเสียต่อธุรกิจในภาพรวมทั้งหมดไปเสียก่อนนะครับผมยกตัวอย่างเรื่องของแนวทางในการที่องค์กร reinvent the core แล้วกันเพิ่มเติมนะครับอาจจะมีแนวคิดเช่น ผมยกตัวอย่างเคสของ Microsoft ก็ได้นะครับ Microsoft ตอนที่คุณ Satya Nadella เข้ามาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยตัว Microsoft เนี่ยเราเริ่มเห็นภาพแล้วแหละว่า องค์กรเป็นองค์กรที่ดูแบบโหเป็น ดูคนแก่อะดูล้าหลังหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือจากหนังสือเนาะที่ผมอ่านในหนังสือ Hit Refresh นะครับของคุณซาเทียนะครับซึ่งพอคุณซาเทียเข้ามาเนี่ยสถานการณ์เป็นแบบนั้นเลยคราวนี้เขาก็พยายามเปลี่ยนหลายเรื่องเนาะทั้ง culture ทั้ง ในเรื่องของการบริหารจัดการงานนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากที่คุณซาเทียให้แนวทางไว้ก็คือคุณต้อง reinvent business model หรือว่าเปลี่ยนรูปแบบในการทำธุรกิจของ Microsoft ให้ได้นะครับแล้วก็คุณซาเทียให้แนวทางว่า แทนที่ Microsoft จะขายเป็น Product อะเวลาคุณซื้อคุณก็ซื้อขาดไปอย่างเงี้ยเป็นรอบๆอย่างเงี้ยนะครับเป็น transactional sale อย่างเงี้ยนะ ก็เปลี่ยนไปเป็น cloud base ก็คือคุณต้อง subscription คุณต้องจ่ายเป็น รายเดือนเป็น recurring นะเกิดซ้ำตลอดเวลาทุกๆเดือนอย่างเงี้ยมันเลยทำให้รูปแบบการทำธุรกิจของ Microsoft เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเลยนะครับแล้วก็การที่ Microsoft เปลี่ยนตัวเองจากขายเป็น transaction sales เนี่ยมาเป็นตัว recurring เป็นขาย service ขายซอฟต์แวร์เนี่ยนะครับมันเลยทำให้รายได้เนี่ยมีการเติบโตอย่างก้าวกระโดดแล้วก็เกิดรายได้ที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับตัว operation ต่างๆก็เปลี่ยนแปลงไปเลยนี่คือหนึ่งในรูปแบบละกันที่จากการที่คุณขาย product นะเป็นครั้งๆไปมาขายเป็นบริการที่มีการรายได้เกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอเป็น recurring revenue นะครับนี่คือตัวอย่างอีกอันนึงตัวอย่างก็คล้ายคลึงกันเนาะรูปแบบดูเราจะคล้ายกันคือ Adobe นะครับก็จากเดิมที่ขายเป็นขายขาดอะขายโปรแกรมเป็น transaction นะขายซอฟต์แวร์เป็นครั้งๆไปก็เปลี่ยนมาเป็น cloud base ใช่ไหมครับแล้วก็มีการใช้เป็น subscription model เหมือนกันเนาะเป็น recurring revenue เหมือนกันเหมือนกับ Microsoft เลยนะเป๊ะเลยนะครับนี่คือโมเดลที่คนนิยมใช้ในหมวดของซอฟต์แวร์แล้วกันเนาะหรือว่า Tech Company นะครับมีอีกอันนึงที่น่าสนใจแล้วกันเป็นเคสระดับโลกเหมือนกันนะครับอันนี้ย้อนกลับไปในช่วงที่ ผมจำปีไม่ได้แล้วอะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของ Amazon แล้วกันนะครับก็แอปอย่าง Amazon เนี่ย มันจะมีช่วงที่ คือ Amazon เรารู้อยู่แล้วว่าเริ่มมาจากเป็นผู้ที่ขายหนังสือออนไลน์ใช่ไหมครับแล้วก็จะเป็น bookstore ที่ใหญ่ที่สุดในโลกผ่านการขายออนไลน์เนาะซึ่งหลังจากที่ธุรกิจนะครับค่อยๆเริ่มเติบโตมามีคลังนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับตัว องค์กรเนี่ยก็มาคิดว่าเฮ้ย ในสถานการณ์ เหล่านี้นะคือเขาจะทำยังไงให้เขาสามารถที่จะเกิดการเติบโตทางธุรกิจได้ นะครับเขาก็เลยมาดูว่าอะไรคือสิ่งที่เขาใช้จ่ายมากที่สุดในองค์กรหรือว่าอะไรที่มันเป็นสิ่งที่เขาต้องโห ทำกับมันจนแบบเขารู้สึกว่าเขาทำภายในอะแล้วเขาดูเชี่ยวชาญแล้วอะนะครับเขาเปลี่ยนสิ่งนั้นนะครับมาเป็นโอกาสในการสร้างธุรกิจเนาะคือแนวคิดง่ายๆเลยคือทำใช้ข้างในแล้วเฮ้ย เริ่มรู้สึกว่าตัวเองทำดีอะนะใช้ภายในแล้วดีจังเลยอะ เลยอยากคิดว่าสิ่งนี้น่าจะเป็นโอกาสในการเอาไปขายคนอื่นเหมือนกันนะครับสิ่งที่ Amazon ทำก็คือ Cloud นะครับ Infrastructure หรือว่าถ้าทุกคนรู้จักในยุคนี้ก็คือ Amazon Web Service เนาะหรือ AWS Infrastructure ต่างๆนะครับก็ตัวเนี่ยไอ Amazon Web Service เนี่ยก็เลยกลายเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ใหม่ของ Amazon นะครับโดยตั้งต้นมาจากสิ่งที่เขาทำใช้ข้างในแล้วก็เขารู้สึกว่าเขาทำได้ดีแล้วก็มีค่าใช้จ่ายเยอะมากเลยภายในเนี่ยนะครับก็เลยเห็นโอกาสตรงนี้แล้วก็กลายเป็นว่าในปัจจุบันเนี่ยไอธุรกิจของ Amazon Web Service เนี่ยนะครับกลับเป็นส่วนที่ทำให้ก่อเกิดสัดส่วนรายได้เนาะของ Amazon เนี่ยเกิน 50% ซะอีกนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือการ reinvent the core นะครับ โดยกลับมาดู operation มาดูในสิ่งที่เราทำได้ดีภายในแล้วกัน แล้วก็หยิบมันนะครับกลับมาสร้างเป็นธุรกิจเนาะ สร้างเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสร้างความได้เปรียบแล้วก็การเติบโตให้กับองค์กรนะครับ นี่คือข้อที่ 3 นั่นเองนะ ก็สรุปอีกครั้งหนึ่ง 3 กลยุทธ์ที่ใช้ได้นะครับ ข้อแรกครับ go back to the core นะครับ ตัด นวัตกรรมทิ้งในช่วงหนึ่ง แล้วก็กลับไปทำให้ core business เนี่ยสามารถที่จะเอาตัวรอดได้ก่อนนะครับ ก็เหมาะในสถานการณ์ที่วิกฤตมากๆจริงๆนะครับ แล้วก็กลยุทธ์ข้อที่ 2 คือ expand the core เนาะ คือการที่คุณทำผลิตภัณฑ์ใหม่ไปขายลูกค้าเดิมนะ หรือว่าการที่คุณเอาผลิตภัณฑ์เดิมเนี่ยขยายไปยังตลาดใหม่ๆ หรือหา use case ในการใช้งานใหม่ๆให้กับผลิตภัณฑ์ของคุณนะครับ ก็อาจจะเหมาะในสถานการณ์ที่ตัวธุรกิจหลักของคุณเนี่ยอาจจะยังโอเค อาจจะยังปลอดภัยอยู่นะครับ แต่ว่าคุณต้องการที่จะเสริมสร้างการเติบโตในระยะสั้นนะครับ เป็น short term growth นะ ส่วนกลยุทธ์ข้อที่3นะครับ คือ reinvent the core ก็อันนี้น่าจะเป็นสถานการณ์ที่อย่างที่บอกนะครับว่าเราเริ่มเห็นแล้วแหละว่า business model ในปัจจุบันของเราเนี่ยมันกำลังจะเริ่มมีปัญหาแล้ว แล้วก็คู่แข่งของเราก็ยังไม่ได้เล่นอะไรที่มันน่ากลัวขนาดนั้นเนาะยัง play safe อยู่นะครับ นี่คือโอกาสที่เราจะพลิกขึ้นมานำหรือว่าสร้างธุรกิจใหม่ๆให้กับองค์กรได้เลยนะครับ ก็นี่คือ 3 กลยุทธ์ที่เราสามารถเลือกใช้ได้ในสถานการณ์ที่เราเจอกันอยู่นั่นเองนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะทุกคน คือเข้าใจจริงๆว่าในช่วง ปีนี้เนี่ย จริงๆตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแหละนะครับ เราก็รู้สึกว่าในภาพรวมของเศรษฐกิจเนี่ยมันก็ค่อนข้าง ลำบากมากขึ้นนะ เชื่อว่าทุกคนทุกองค์กรน่าจะเจอกันหมดนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนละกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งละกันนะครับ คนที่เป็นทำงานในด้านของนวัตกรรมเนี่ย เงินมันคงไม่ได้สะพัดเท่าเดิมแล้วนะ ก็อาจจะต้องใช้ งานให้ฉลาดเลือกไอเดียที่เหมาะสมมากขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะเข้าใกล้สู่ core business มากขึ้น ยิ่งหยิบยกเขาเรียกว่า core asset เนาะ competitive asset ที่คุณมีในองค์กรเนี่ยมาใช้ได้มากเท่าไหร่เนี่ยนะครับ ก็ยิ่งจะทำให้innovation เนี่ยเกิดขึ้นได้ ชัดขึ้นมากเท่านั้นนะ แล้วก็อาจจะไม่ล้มหายตายจากไป เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็ทำให้ตัวธุรกิจหลักเนี่ยมันยังเติบโตได้ หรือว่าช่วยสนับสนุนให้เกิดยอดขายของธุรกิจหลักได้ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นแนวทางที่ดูแล้วเหมาะสมที่สุดในช่วงยุคเวลานี้ละกันเนาะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ยังไงก็ถ้าชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วย หรือว่าถ้าใครมีความเห็นนะ หรือมีคำแนะนำแนวทางอื่นๆเนี่ยลองคอมเมนต์ทิ้งไว้ดูนะครับ จะได้แบ่งปันกัน แล้วก็เราจะได้เรียนรู้ร่วมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับทุกคน ยังไงก็สุดท้ายฝากเหมือนเดิมนะครับ หนังสือของเทมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นคนเงียบๆก็ได้เปรียบได้ครับ เพราะชีวิตจะง่ายขึ้นเห็นถ้าใช้จุดเด่นของ introvert ได้ทุกทางครับ หาได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไป ไม่ว่าจะเป็น SE-ED Book นายอิน Kinokuniya และ B2S นั่นเองนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งถัดไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ